อยู่ด้วยเจ๊ก็อยู่พี่นัทก็อยู่
ชื่อมึงนะ
อยู่ใกล้ปะโอ้ อันมาเจอแสงส่องสว่าง
ไอ้ระเบิดขวดอะไอ้ไอ้ป้าเหี้ยตัวเดิมปะเนี่ย
ระเบิด ปุ๊แน่
แปดเครื่องบอกกำลังตาบอด
ใช่ตัวเดิมแน่เลยอะ
ๆไอ้
เฮ้ยใช่ไหมเป้มไปหนึ่งแผ่นก่อน ชวงสว่างหนึ่งที
พวกฮะควงสวรรค์
ทำไมปิงอีกแล้วอ่ะ
โอ้โหพระเจ้าจอร์จ
ทำไมพระเจ้าชื่อจอด้วยอ่ะ
อือ แสบดาบชวง มาเด็ ไม่เล่นบ้านเต่านะ กักไว้ก่อน
ว้าย
มันตามมาปะ
เขามาทืบเครื่องฉันแล้วเขาก็ตามฉันแทนทำไมมันวิ่งเร็วจังวะ โอ้ยอ้วน
โอ้
ไอ้พุงยุ้ย
อ้าขาวขาว
มูดี ไปทางบ้านใหญ่น่ะ โอ้เครื่องเสร็จแล้วเครื่องนั้นอ่ะ
อุ๊ย เอ่อโดนเสาขาวไปครึ่งหนึ่ง
อือหือ อ๋อเมื่อกี้เมื่อกี้เราไปซ้ำให้พี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
ลด ลดไปครึ่งเลยเหรอเยอะนะ
ใช่แล้วเขาก็น่าจะมีป๊อปด้วยแหละพอเขามากระทืบเลย
อืม
ฟังไปช่วยไม่ได้นะเขาอยู่แถวๆเนี้ย
อ่าไอเพื่อนมันก็อยู่แถวมันอยู่แถวเพื่อนมันกันข้างหน้าตะขอเลย
เฮ้ยเขาไม่มีป๊อปเขาไม่มีป๊อป
มันกลับมา
เจ๊จะตกเฟสแล้วน่ะ
เพื่อน มันเฝ้าอ่ะเพื่อนอยู่ตรงเนี้ยแหละแต่เพื่อนแบบเดินมาไม่ได้เพราะมันอยู่แถวเพื่อนเราเจอแล้ว
ยุ่งละ
โอเคพี่พี่นายกำลังมาพี่นายกำลังมา
โอเคครับ
เพื่อนโดนชงเหล้าใส่หนึ่งชุด
เจ๊ตกเฟสไหมนะอ๋อไม่ตกไม่ตก
พี่มันกลับมาวะมันกลับมาวะ
ใช่กลับมาเลยแหละ
โอ้ โอ้โหกูละเชื่อเลยเฮียมึงเอากูไปเลยไปอีสัตว์ แม่มึงไอ้ห่าถ้าเกิดมันจะซ้ำอย่างนี้นะ
ใช่พี่รออยู่
แขวนไม่ได้แต่แขวนไม่ได้ว้ายว้ายขอพังไว้
นู่นตะขอใกล้อีกอัน
อ้าว โอ้โหตะขออยู่แค่นี้กูถามจริง เขย่าเราอยู่ กระทืบเครื่องตรงกลาง เดินไปอีกฝั่งแล้ว กลับมาพี่กลับมา ไปทางด้านหลังแล้วไปทางที่มีสองคนอ่ะ
อ่าอ่ะครับแต่เขายังมาไม่สุด
แบบ
เออเริ่มหัวใจเต้นแล้วเริ่มมาแล้วไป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 
ไปละ ขออนุญาตไปซ่อมตัวเองก่อนนะครับ
แสบดักแสบดัก ไปละเจอกันมึงกับกูอะ เฮ้ยเฮ้ยทำไมแดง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 ฟุ๊บข้ามฟุ๊บข้ามมา ชะงุนชะงนไม่มีข้ามอีกทีหนึ่งปุ๊บไป
อืม
กูแตก เล่นนะบ้านบ้านอ่าไม้บ้านอ่าเฮ้ยปั๊บปั๊บปั๊บไปหนึ่งแผ่น ชวึง มันชวึงมันชวึง
ทะวึง
อุ้ยติดใครดึงขา ทิ้ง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 
ฮะ ไม่ใครดึงขาด้วย
<laughs> ทิ้งแล้วครับทิ้งแล้วครับ เล่นบ้านต่อไปแล้วนะ
โอเค
ไอ้เหี้ยมาปะเนี่ย บ้านเต่านี่สองเครื่องติดกัน
แบบแบบ
ไม่หมอนกลับมาแล้วหมอนไปไหนมา
ก็ยังอยู่น้อยแค่หมอนแค่ลืมเปิดไมค์
กากชะมัด
โอ้ฟัก
ไอแอลมันมานี่
เนี่ย เออ
ไปข้าม โอ้โหสโลกูแตก เรียบร้อย
จะลงตอนไหนตอนว่าง
ใช่อยากขอจบตา
ตอนไหนเจ๊
ประตู เอ้ย
เอ๊ะทำไมเหมือนแวะเอ๊ะทำไมเหมือนแวะนะเจ๊มันเอาเจ๊แน่เลย
เป็นเป็นเป็น เฮ้ย มาหามันวิ่งมาหากู
เอ้า
ไม่เอาอย่าทำอย่างนี้
ฟังฟังฟังบังให้ทีหนึ่งฟัง
อย่าทำอย่างนี
ฟางกำลังไปบล็อกให้เจ๊ฟางกำลังไปบล็อกให้เจ๊ขออรินอริน
้ เข้าแมสเข้าแมสเข้าแมส
เข้าแมสเจ๊เข้าแมสเจ๊เข้าแมสเจ๊เข้าแมส เจ๊เข้าแมสเลย
ตกสื่อสาร
วู้ฮู้ตีไม่โดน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 ว้าว
ระบบดิจิตอล อุ้ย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 ไม่มีไม่มีไม่มีไม้
เจ๊เจ๊อยู่ไหน
เรียบร้อย
ไม่มีเลยเจ้าค่ะไม่มีไม้เลย
เจ๊ไปเร็วเจ๊ไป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 ไปไหนก็ได้เจ๊ไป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 
เออ เข้าบ้านใหญ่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 
เข้าไปใหญ่ไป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 เดี๋ยวบล็อกประตูให้เดี๋ยวบล็อกประตูให้เจ๊ไปเจ๊ไปเจ๊ไป
ล็อกประตูให้ล็อกประตูให้
อริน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 เจ๊เจ๊ทะลุเจ๊ทะลุบล็อกประตูให้บล็อกประตูให้บล็อกประตูให้
ทะลุทะลุบ้านทะลุบ้าน วิ่งไปทางขึ้นแต่เออ
ไปเจ๊เจ๊ไปวิ่งเจ๊วิ่งเจ๊วิ่ง
กำลังเปิดประตูอยู่
ดังดังเจ๊มาดังดังเจ๊ต้องว้า
<laughs>
สตานทุเรศเกิน
เออใช่ป่ะเห็นเห็นแล้วใช่ป่ะ
เออขนาดคนล้ม
มุ่งมั่นกับการรับกูมาก
ขนาดคนอื่นล้มแพ้ยังยังจะเอาเลย
ออกเลยครับออกเลย
คนในแอวเลยคนในแอวเลย
ถั่วแล้วถั่วแล้ว
ออกเลยครับ ไม่น่าจะรอดแล้วอ่ะออกเลย เขาเฝ้าอ่ะ เพื่อนอยู่หน้าประตูแล้วอ่ะเพื่อนอยู่ในประตู
เพื่ออยู่หน้าประตูอยู่หน้าประตู เพื่อไปหามุมอยู่ ใช่ไหม พรุ่งนี้กินอะไรดีนะ
ไข่เจียว
ไข่ ไข่เจียว ก็ดีนะ อืมไข่เจียวหมูสับ
ตอนที่กูยิวให้มึงก็ไม่เอา
อะไรของมันวะเนี่ยก็กดชวนแล้วบอกให้มาไม่มาไหน
มาถึงดิสเปล่า บอกพิมพ์บอกไปว่าจะกิน